ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้อนุมัติไวภายในหนึ่งชั่วโมง
ยื่นเรื่องก็ไม่นานอนุมัติเลยค่ะ
อ๋อ สวัสดีครับ ผมอั๋นเองนะครับ อั๋นกลับมาแล้วค่ะในคลิปนี้ ก็สำหรับรถครอบครัวสายแบบต้องการเป็นประตูสไลด์ อั๋นก็มีให้เลือกซื้อเหมือนกันนะครับ แต่ถ้าเกิดก่อนที่จะเลือกซื้อเนี่ย เราต้องมาดูก่อนว่ารถมันมีข้อดีหรือข้อเสียอะไรบ้างนะฮะ วันนี้นะครับ อั๋นอยู่กับเจ้า TOYOTA SIENTA หนึ่งจุดห้า ตัว G รถเป็นตัวปี สองพันสิบเก้า ครับ คันนี้ก็จะมาในรูปลักษณ์ของตัวรถที่เหมือนกับรถหรูในคลาสใหญ่ ซึ่งเขาจะเรียกกันในวงการว่าเอาผาดมินินะครับ คราวนี้เนี่ยสำหรับคันที่อันเอามาเนี่ยคือมันจะเป็นเกรดของตัวรองท็อป แต่จะเป็นรองท็อปของในรุ่นที่เป็น Minor Change งงกันไหมครับ ถ้าเกิดงงเดี๋ยวอันจะอธิบายเข้าใจว่ามันมีอะไรที่เปลี่ยนใหม่ไปบ้างนะฮะ โดยลำดับแรกนะครับ เดี๋ยวเราดูตัวด้านหน้าก่อน ถ้าเกิดอย่างไฟเนี่ยจะให้มาเป็นแบบตัวโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็สำหรับสปอตไลท์คู่ล่างเนี่ยก็จะมีการติดตั้งมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ตัวนี้เนี่ยฮะ เซียนต้าเนี่ยมันจะเป็นรถที่ออกแบบมาในลักษณะที่ไม่ได้เหมือนกับรถรุ่นอื่นเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกระจังหน้าโลโก้โลโก้อะไรอย่างพวกนี้ก็คือแค่จะเป็นการบ่งบอกถึงในเรื่องของตัวแบรนด์หลักๆเป็นในเฉพาะของในทางของตัวรถลักษณะแบบนี้ คราวนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้ดูตัวเครื่องยนต์นะฮะเดี๋ยวเปิดเครื่องยนต์ให้ดู ตัวนี้เนี่ยเครื่องเนี่ยจะเป็น หนึ่งจุดห้า เบนซินนะครับ หลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยอันรถเจ็ดที่นั่งเนี่ยกับเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เนี่ยมันสามารถที่จะไปต่างจังหวัดได้จริงๆหรืออันบอกแบบนี้เลยนะครับว่าไปได้ คือต้องเข้าใจว่าเซียนต้าเนี่ยอันไม่ได้เพิ่งมาขายคันนี้คันแรก แต่ถ้าเกิดคันที่อันขายไปก่อนหน้านี้อันกล้าพูดได้เต็มปากเลยนะฮะ ไม่ว่าอันจะมีการรับประกันให้หรือว่าหมดจากการรับประกันลูกค้าไม่เคยกลับมาหาเลยแม้แต่คนเดียว เพราะว่ารถไม่ได้เกิดปัญหาอะไรเลยทั้งสิ้น ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราเปรียบเทียบกันในเรื่องของบริบทเนี่ยมันจะเป็นตัวเครื่องเดียวกับ Vios ที่เป็น Vios ตัวที่ในรหัส สอง เอ็น อาร์ เกียร์ก็จะเป็น Super ซี วี ที แบบ เจ็ด สปีดนะฮะ ตัวนี้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เดิมๆ ไม่เคยมีการติดแก๊สมาก่อนนะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดเนี่ยอันก็จะมีการเช็คในเรื่องตัวแบตเตอรี่กรองอากาศและก็สัญญาณ Air Flow นะฮะ โครงสร้างตัวรถนะครับน็อตไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสี เป็นตัวแบบแก้มเดิมๆ ข้างเดิมๆ คานหม้อน้ำบนล่างทุกอย่างเดิมๆหมด อันนี้เนี่ยนะลองดึงตรงนี้ให้ดู ก็คือจะเป็นตัวกั้นไว้น้ำมันเครื่อง ถ้าเกิดอย่างไส้ในมันเสียหรือตัวกำลังอัดมันมีปัญหาเนี่ยมันมีเป็นเศษน้ำมันหรือว่าตัวไอน้ำมันกระเด็นไหลย้อนขึ้นมาจากตัวรูก้านวัดน้ำมันตรงนี้ เพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะทดลองขับหรือว่าก่อนที่จะไปทดลองขับ เราสามารถเช็คดูรายละเอียดของพวกนี้ได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นด้านนอกหรือว่าจะเป็นตัวด้านในนะครับแต่ผลสุดท้ายแล้วเนี่ยโดยลำดับแรกเนี่ยอันก็จะสร้างความมั่นใจให้เลยก็คืออันจะมีการรับประกันเครื่องยนต์ให้ ตรงนี้เนี่ยเครื่องและเกียร์รับประกันให้หกเดือน แล้วก็จะมีรถสไลด์ช่วยเหลือให้อีกหนึ่งปีนะครับส่วนในช่วงปลายปีแบบนี้โปรโมชั่นอะไรทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวอันจะมาสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่งในช่วงท้ายคลิปนะฮะอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวบอดี้ด้านหน้าของ Toyota Sienta นะครับคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวพามาดูตัวด้านข้างกันต่อบ้าง ถ้าเกิดอย่างสีบรอนซ์เนี่ยคือมันจะเป็นสีที่ออกในแนวแบบ clean clean นะครับไม่ได้มีอะไรซับซ้อนมากแล้วก็มันเป็นในส่วนของสีที่ดูแลรักษาทำความสะอาดได้ง่ายมากนะครับแต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างรถรุ่นนี้ถามว่าได้รับความนิยมไหมก็จะมีในส่วนของในลักษณะกลุ่มที่เป็นแบบครอบครัวเพิ่งเริ่มต้นหรืออาจจะอยู่กันในแบบพ่อแม่ลูกหรือว่าบางครอบครัวกำลังมีน้องหรือว่ามีเด็กอ่อนตัวนี้ถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะมากนะครับคราวนี้เนี่ยถ้าเกิดอย่างด้านข้างเนี่ยอาจมีการเก็บรายละเอียดเก็บความสวยงามทุกอย่างให้หมดแล้วเรียบร้อยส่วนตัวล้อเนี่ย จะเป็นขนาดขอบสิบ สิบห้าอันนี้จะเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับและก็ตัวยางใส่อยู่เนี่ยจะเป็นตัวยางปี สองพันยี่สิบสอง ตัวนี้เนี่ยนะฮะถ้าเกิดอย่างเราดูรายละเอียดเนี่ยคำว่า minor change เนี่ย ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นตัวดิสเบรก แล้วก็เซียนต้าเนี่ยถ้าเกิดอย่างล้อหลังเนี่ยก็จะเป็นตัวดิสเบรกเหมือนกันนะครับคราวนี้ถ้าเกิดอย่างไฟเลี้ยวจะอยู่ในตัวกระจกมองข้าง หรือว่าอยู่ในโคมไปเลยทีเดียวแต่คราวนี้เนี่ยลักษณะของตัวรถเนี่ย คือเสา A มันจะเล็กเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมวิสัยทัศน์การมองมุมด้านข้างแบบนี้เขาก็จะมีการปิดให้มันตายตัวไปเลยเพราะฉะนั้นพอเวลาเรานั่งในตำแหน่งคนขับเนี่ยมองออกมาปุ๊บมันจะอยู่ในลักษณะประมาณนี้ ก็คือจะสามารถสังเกตได้ทันทีว่าอ๋อถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยมันคือในช่วงระหว่างตัวล้อพอเวลาเรากะระยะในการเลี้ยวซ้ายในการเลี้ยวขวามันก็จะไม่ยากนะครับคราวนี้เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นิดหนึ่ง ก็คือจะเป็นตัวซอกด้านใน องศาในการเปิดประตูเซียนต้าถ้าเกิดอย่างเป็นบานหน้าเนี่ยตรงนี้ถือว่ากว้างมาก ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งนู้นหรือว่าจะเป็นในฝั่งนี้เพราะนั้นขึ้นลงโดยสารมันก็จะสบายๆนะครับอันนี้อันจะให้ดูตรงนี้นะก็คือจะเป็นตัวรอยเม็ดอาร์ค เนี่ยนะฮะเดิมๆเลยเห็นไหมครับเม็ดอาร์คกลมคมสวยเห็นอย่างชัดเจนแล้วก็เว้นระยะช่องไฟเนี่ยสวยงามไม่มีเม็ดใดเม็ดหนึ่งผิดรูปหรือผิดเพี้ยนไปจากตัวเม็ดอื่นไม่ว่าจะเป็นในตำแหน่งฝั่งด้านซ้ายมือหรือว่าฝั่งด้านขวามือเราก็จะดูรายละเอียดตามแบบฉบับอย่างแบบนี้ได้หมดเลยนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นตัวทรงรถแบบเดิมๆเลยนะฮะส่วนถ้าเกิดอย่างตัวรองท็อปเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวเลือกสำหรับคนที่ต้องการ ตัวรถเนี่ย ถามว่าน้อยไหมน้อยกว่าตัว V นะครับเพราะอย่างที่ทราบกันดีถ้าเกิดอย่างประตูสไลด์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะอยู่ในเกรดที่เป็นแบบตัว V แต่ถ้าเกิดอย่างตัว G เนี่ยจะเป็นสไลด์ไฟฟ้าแค่ฝั่งเดียว แต่ก็สำหรับอย่างตัวฝั่งนี้อันนี้จะเป็นแบบแมนนวล ก็คือจะได้แค่ฝั่งด้านซ้ายมือเดี๋ยวนี้เราค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับประตูประตูสไลด์ทุกอย่างใช้ได้ตามปกติทั้งหมดนะฮะคราวนี้เนี่ยอันจะดูในส่วนของด้านท้ายกันต่อบ้าง คำว่า minor change เนี่ยจะเจอกับตรงนี้เนี่ยอันนี้แหละอย่างแรก นะฮะไฟเนี่ยไม่มีอะไรเยอะอันนี้เราไม่ต้องไปสังเกตอะไรกับมันมากนะครับเพราะว่าก็ยังเป็นในลักษณะของตัวโฉมเดิมแล้วก็มีการเว้นระยะในส่วนของความโค้งเว้าในการเปิดประตูสไลด์นะครับคราวนี้เนี่ยคำว่า change เนี่ยก็คือเซ็นเซอร์มาและสองจุดอันนี้ในหนึ่งอย่างสองตัว G ถ้าเกิดอย่างปกติจะไม่มีกล้องมองหลังมาให้ แต่ถ้าเกิดเป็น G แบบ minor change จะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับคราวนี้ขออนุญาตเปิดด้านหลังให้ดูนะฮะ ตัวนี้ความอัศจรรย์ของมันเนี่ยจะเป็นแบบนี้ด้วย นั่นก็คือหมายความว่าเบาะตอนที่สามเนี่ยจะสามารถเอาไปพับเก็บอยู่ใต้เบาะตอนที่สองได้ อันนี้อันเชื่อว่าถ้าเกิดคนที่เคยมีการดูรีวิวหรือว่าแบบ อาจจะดูหลายๆช่องนะหรือว่ารู้จักกับเซียนต้าอยู่แล้วก็น่าจะเคยเห็นกันดีแต่ถ้าเกิดอย่างเราอาจจะกางไว้ในลักษณะเป็นตัวเบาะแบบปกติก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้นะครับพื้นที่ในการเก็บของเนี่ยถ้าเกิดยังมีคนนั่งเต็มจำนวนเนี่ยจะเหลืออยู่ในช่วงประมาณนี้เลยแล้วก็ ด้านใต้ตรงนี้อันนี้ก็จะมีพวกเครื่องไม้เครื่องมือนะฮะยางอะไหล่สำรองก็อยู่ด้านล่างนะครับส่วนถ้าเกิดอย่างตัวแอร์เนี่ยจะมีมาให้ทั้งหมดเนี่ยสองตอนเป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็นตัวแอร์สองตอนแบบนี้ แล้วก็พวกน็อตฝาตรงฝาท้ายอันนี้ก็จะเป็นตัวน็อตเดิมทั้งหมดไม่มีรอยขยับขันไขแกะออกมาทำสีนะครับสรีระของตัวรถแบบนี้เราจะเรียกว่าเป็นแบบ เอ็ม พี วี นะครับแต่มันจะได้มาในเรื่องตัวความหรูหรานั่นคือการเปิดปิดประตูที่เป็นแบบสไลด์ไม่ว่าจะเป็นแบบแมนนวลหรือว่าจะเป็นแบบไฟฟ้ายังไงมันก็มีเกรดในความหรูหราที่มากกว่า เอ็ม พี วี ปกติทั่วไปอยู่แล้วแน่นอนนะครับเพราะนั้นในเรื่องของตัวเครื่องเนี่ยปัจจัยตรงเนี้ยเราตัดออกไปได้เลยเพราะว่ามันจะเป็นตัวเดียวกับ Vios ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพละกำลังอัตราการสิ้นเปลืองหรือความอเนกประสงค์ในการใช้งานในครอบครัวตรงนี้เห็นว่ามันครบหมดองค์ประกอบสำหรับการใช้งานสำหรับของคนไทยนะครับคราวนี้เนี่ยอันนี้คือด้านนอกเราดูกันไปหมดแล้วเดี๋ยวต่อไปอันพาเข้าไปดูด้านในต่อมั้งครับ ออกรถกับปฏิพัทธ์ออโต้ส่งฟรีทั่วไทย มาครับภายในกันต่อบ้างนะ สำหรับตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะเหมือนกับตัว V แต่มันจะมีในลักษณะการออกแบบที่สวยกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของความโค้งเว้า แล้วก็เก๊ะในตำแหน่งคอนโซลหน้าเนี่ยจะมีสองช่องแบบนี้เนี่ยนะฮะอันนี้ชุดล่างก็จะเป็นตัวสมุดคู่มือ ชุดบนนี้ก็ใส่พวกแบบของจิปาถะอะไรพวกนี้ทั่วไปได้หมด แต่ไม่ไม่ไม่ใช่เป็นตัวกล่อง toolbox นะครับ แล้วก็พวกช่องวางแก้วนงแก้วน้ำอะไรพวกนี้ใหญ่ใช้ได้เลย คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเราขยับลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวคอนโซลกลาง อันนี้เนี่ยจะเป็นจอ touch screen มาให้ เพราะว่าถ้าเกิดใครเคยจำได้เนี่ยตัวรุ่นเดิม หรือว่าก่อนตัว Minor Change เนี่ยจะเป็นเครื่องเล่นแบบธรรมดา มีแค่เซ็นเซอร์ถอยหลังสองจุด ตัวนี้เดี๋ยวจะให้ดูกล้องมองหลังก่อน นี่นะฮะ ถือว่าสำหรับอย่างรองท็อปและมีกล้องมองหลังมาให้แบบนี้ อันนี้ถือว่าดีนะ แต่ถ้าเกิดอย่างตัวเส้น guideline เนี่ย คือมันจะไม่ได้มีการเลี้ยวตามพวงมาลัย อันนี้ก็คือจะเป็นแบบอยู่คงที่เลยนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการเชื่อมต่อแบบบลูทูธแล้วก็ T-Link ถ้าเกิดอย่าง T-Link เนี่ยน่าจะต้องใช้สายเสียบอีกทีหนึ่ง ส่วนด้านบนก็จะเป็นช่องใส่ซีดี อันนี้ไม่สามารถพับแบบ เลื่อนหน้าจอขึ้นลงอะไรแบบนี้ไม่ได้ และตรงนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี กับตัว เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะ สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ คือยังไง touch screen เนี่ยพื้นฐานหลักๆเลยก็คือบลูทูธเนี่ยควรต้องมี แล้วก็แล้วแบบส่วนตัวแอร์เนี่ยจะเป็นแบบปรับอนาล็อกแบบนี้ นะครับ ตำแหน่งของตัวเกียร์ก็จะเป็นออโต้แบบขั้นบันได มีโหมด shift up shift down มาให้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบแปด speed นะฮะ ก็จะเหมือนกับ Vios อย่างที่อันบอก แล้วก็สามารถเติม อี แปดห้า ได้ ส่วนฝั่งด้านนี้แอบอยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเปิดแอร์ตอนหลัง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น traction control แล้วก็ไฟหน้าเนี่ย ออโต้ได้นะครับ ส่วนที่ปัดน้ำฝนเนี่ยอันนี้ยังออโต้ไม่ได้ แล้วก็ไฟหน้าตัวรถเนี่ยจะสามารถปรับได้ทั้งหมด ห้า ระดับ ส่วนถ้าเกิดอย่างคอนโซลจะมีตัว control เกี่ยวกับการเปิดปิดประตูไฟฟ้า ก็อยู่ในตำแหน่งฝั่งด้านขวามือนะฮะ ส่วนกระจกในตำแหน่งทุกบานก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็พวกพับมองข้างอะไรพวกนี้ ก็จะให้มาเป็นแบบปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ส่วนไฟเพดานเนี่ยมีมาให้เป็นหลอดแบบธรรมดา แล้วก็ตัวที่บังแดดจะมีกระจกแต่งหน้ามาให้ ฝั่งนี้ก็น่าจะมีอ่ามีเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดอย่างตัวไฟออโต้เนี่ยคือยังไม่มีนะครับ นี่ก็คือจะเป็นของตัวเซียนต้าในส่วนของตำแหน่งด้านหน้า ไอตัวในเรื่องของการขับขี่อะไรพวกนี้ต้องมาปรับสรีระให้เข้ากับตัวเบาะอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวลองขออนุญาตเปิดประตูสไลด์ให้ดู นี่นะ อ่า นี่เป็นแบบนี้เลยนะครับ อันจะลองนั่งให้ดูตรงประตูสไลด์ตรงนี้นิดหนึ่ง มันจะเกิดความสบายเนี่ยก็คือจะเป็นในตำแหน่งฝั่งนี้ ตัวนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดอันตรายนิดนึงสำหรับเด็ก เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าอย่างบางทีเนี่ยน้องเขาอาจจะไม่รู้ไปกดเล่นแล้วประตูมันจะปิดลงมาเองอะไรแบบนี้ก็มีเหมือนกัน เพราะในหนึ่งตัวนี้คือมันจะมีล็อกเด็กมาให้อยู่แล้วนะครับ ส่วนถ้าเกิดอย่างบอร์ดตอนที่สองเนี่ย ถ้าเกิดอย่างนั้นนั่งแบบนี้ อันนี้อาจจะปวดหลังนิดนึง เพราะว่ายังไม่ได้มีการปรับเอน แต่ถ้าเกิดจะเอาแบบที่อ่านสบายสำหรับคนสูงร้อยแปดสิบอันต้องเอนแบบนี้หน่อยหนึ่ง แล้วก็อยู่ในตำแหน่งแบบนี้ พนักพิงศีรษะเนี่ยจะอยู่ตรงหมอนรองคอพอดีเลย เหมือนนอนอยู่ที่บ้านเลยถ้าเกิดอย่างแบบนี้นะ ส่วนในตำแหน่งของช่องแอร์เนี่ย มันจะลงกับหน้าพอดีเลยเนี่ย เนี่ยนะฮะ เราก็เอาตรงนี้ไว้สักช่องหนึ่งที่เหลือเนี่ยก็เป่าด้านหลังแบบนี้ได้ แต่ถ้าเกิดยังถามว่ารถพวกนี้มีแอร์สองตอนเนี่ย มันจะเย็นทั่วถึงกันทั้งคันไหม มันเย็นทั่วถึงกันทั้งคันอยู่แล้วแน่นอนนะฮะ แล้วก็จะมีไฟในตำแหน่งตอนที่สองแบบนี้มาให้ ส่วนตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นรางเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ นี่นะฮะ แบบนี้ดึงสลักอยู่ด้านล่างนะครับ แต่พอเวลาจะพับเก็บเบาะเนี่ยเราก็ต้องเก็บตรงนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้จะเป็นในส่วนของการนั่งในตำแหน่งตอนที่สอง แต่ว่าอย่างถ้าเกิดเป็นตัวท็อปเนี่ยหรือว่าตัว V เนี่ย มันจะได้มาเป็นตัวเบาะหนัง แล้วก็มีจอกลางมาให้ แต่ถ้าเกิดอย่างตัว G เนี่ยคือจะเป็นตัวเบาะผ้า แต่ยังไม่ได้มีจอกลางมาให้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ควรน่าจะซีเรียสไหม ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะครับ ถือว่าสำหรับการออกตัว G เนี่ย เราได้ไฟฟ้าฝั่งหนึ่ง แล้วก็ได้ manual ฝั่งหนึ่ง มันก็จะเป็นการ maintenance ที่ง่ายกว่าไฟฟ้าสองฝั่ง ถูกต้องไหมฮะ คราวนี้เนี่ย ถ้าเกิดอย่างภายในเราดูแบบนี้กันไปหมดแล้ว เดี๋ยวไปสุดกันหน้ารถ แล้วก็บอกราคาสับเซียนต้าคันนี้อีกทีหนึ่งไปกันเลยครับ ก็รีวิวจบกันไปแล้วอีกคันหนึ่งนะฮะ ช่วงนี้เนี่ยมันเป็นช่วงปลายปีนะครับ แล้วก็สำหรับอย่างบางคนก็อยากจะได้ตัวรถไว้แบบไปเที่ยวต่างจังหวัดกับคนที่เรารักกับคนในครอบครัวอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งตรงนี้ถือว่าเหมาะมากนะครับ อย่างวันนี้ที่ทำรีวิวเนี่ย อากาศเนี่ยบอกเลยว่าสบายๆเลย ไม่ได้ร้อนจนเกินไปด้วยนะครับ แล้วก็อย่างถ้าเกิดบางคนเนี่ยเขาอาจจะได้มาเป็นตัวแบบเงินก้อนก็มี หรือถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะบอกว่าเอ้ยอันตัวนี้พี่อยากออกแบบฟรีดาวได้ไหมฟรีดาวได้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้อันจะบอกรายละเอียดอีกทีนึงบอกราคาก่อนก็แล้วกัน ตัวนี้นะอันตั้งราคาขายไว้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเกิดอยู่ในเรทหกปีเนี่ยจะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ แปดพัน ต่อสัญญา เพราะว่าอย่างแบบนี้คือมันฟรีดาวได้เพราะว่ายอดจัดไฟแนนซ์ได้ ห้าแสน กว่านะครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดออกรถกันในเดือนนี้นะ อันให้อะไรบ้าง หนึ่ง อันฟรีประกันภัย นะครับ สอง อันฟรีจัดโอนให้ สาม ส่งฟรีทั่วประเทศ สี่ ฟรีรถสไลด์ช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง ปี แล้วอย่างที่ห้า อันรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หก เดือนนะครับ พวกน้ำมันเครื่องการ service การ maintenance ก่อนที่จะมีการส่งมอบ ทุกอย่างอันจะทำให้มันเหมือนกับรถป้ายแดงมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลย และถ้าเกิดอย่างพี่ๆอาจจะมาต้องการทดลองขับรถตัวจริงก่อน ที่จะตัดสินใจในการซื้อ อันขอเรียนเชิญมาที่โชว์รูมปฏิพัทธ์ออโต้ได้เลย แต่ถ้าเกิดออกรถกันในเดือนนี้ ไปผ่อนอีกทีมกราคมถูกต้องไหมฮะ ไม่ใช่ ถ้าเกิดยังออกรถกันในเดือนนี้จะไปผ่อนอีกทีหนึ่งนั่นคือเดือนกุมภาพันธ์ เพราะนั้นในเดือนมกราคมเนี่ย หรือว่าในช่วงต้นปีปลายปีแบบนี้ เราสามารถที่จะเก็บเงินไว้ไปเที่ยวกับคนในครอบครัวเราก่อนได้ และเดี๋ยวกุมภาพันธ์ค่อยมาเริ่มในการผ่อนใหม่กันอีกทีหนึ่งโอเคนะฮะ เพราะนั้นถ้าเกิดพี่ๆท่านใดดูอยู่และสนใจนะครับ เบอร์อยู่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ หรือจะเป็นตัว ไอ ดี ไลน์ แอดไลน์ปฏิพัทธ์ออโต้ติดต่ออันมาโดยตรงตอนนี้ได้เลย และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ